สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการ KU รู้-ทำกินนะคะ ก็มาพบกันทุกวันอังคารค่ะสำหรับวันอังคารนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูคาวกันบ้างนะคะ อาหารคาวก็มีผู้เรียกร้องแล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะทำหมูแดงนะคะ หมูแดงที่เราจะทำวันนี้นะคะ เราสามารถทำไปทำเป็นข้าวหมูแดงต่อเนาะแล้วก็หรืออาจจะเป็นบะหมี่หมูแดงอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ การทำหมูแดงนะคะ หลักๆที่เราจะต้องเลือกนะคะก็คือหมูวันนี้เราได้หมูเป็นหมูสันในค่ะนะคะ เป็นสันในชิ้นยาวๆเนาะ แล้วก็มีสะโพกหมูมาหนึ่งชิ้นนะคะ หมูนี่นะคะไม่ไม่จำกัดนะคะว่าจะใช้หมูประเภทไหน บางคนใช้สันคอนะคะก็จะมีมันเยอะ วันนี้เราไม่ต้องการมันเยอะแต่เราต้องการความนุ่มของหมูแดงนะคะ ทานแล้วมีความนุ่มแล้วก็มีความหอม แล้วก็ให้มันมีน้ำเยิ้มๆของหมูแดงเนี่ยให้ฉ่ำเลยเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีสูตรเด็ดนะคะ สูตรที่เราจะต้องใช้ในการผสมหมูแดงนะคะ ก็หลักๆนะคะก็จะมีผงพะโล้นะคะ เพิ่มความหอมพริกไทยป่น วันนี้เรามีสองเกลือนะคะสองเกลือก็คือกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ตัวนี้เป็นขิงแก่ตำนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วซอสที่เราจะปรุงนะคะ ก็มี ซอสหอยนางรม มีซีอิ๊วดำ มีน้ำมันพืช น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ เป็นตัวปรุงรสชูรสให้ มีความอร่อยขึ้นมานะคะ ส่วนน้ำตาลในวันนี้นะคะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือน้ำตาลโตนดอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดเลยนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็หลักๆ วันนี้เราใช้ผงพะโล้มาช่วย เราจะใช้สีที่เป็นสีผสมอาหาร ใช้สีเหลืองส้มนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย ก็จะมีสีที่สวยงามค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะนำหมูนะคะ หมูที่เรา ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ก็มาย่อย ในการแบ่งชิ้นหมูให้เป็นชิ้นยาวนะคะ อย่างนี้ก็ หั่นสักสองชิ้นนะคะ เวลาเรา หั่นมันจะมีหน้าตัดที่สวยงามเนาะ แบ่ง ไม่ต้องบางมากนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งกันนะคะว่าหมูวันนี้เราได้น้ำหนักเท่าไหร่ ทีนี้ก็แบ่งสองพอค่ะ หมูตรงส่วนที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ ค่อนข้างนุ่ม เราไม่จำเป็นต้องเอาส้อมหรืออะไรไปทิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราหมักนานๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมูเรามีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ กิโลครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะสัดส่วนที่เราจะใส่เพื่อท่านผู้ชมจะได้รู้นะคะว่าหมูประมาณเนี้ยเราจะต้องใส่อะไรกี่ช้อนนะคะ หรือว่าตอนเราซื้อเนี่ยเราจะทราบน้ำหนักมาแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อมาสองรอบเราก็เลยไม่มั่นใจเนาะ ก็ลองมาชั่งใหม่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมก็กิโลครึ่งนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราก็ใช้วิธีการตวงนะคะ ตวงวันนี้เราใช้ช้อนช้อน ทานข้าวหรือช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อเราหั่นหมูออกมาเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เหมาะที่เราจะหมัก นะคะ ส่วนที่เราจะหมักนะคะ เอ่อ เมื่อกี้ที่เราบอกไปนะคะ ตอนนี้เราเราใช้ตวงนะคะ ในการสัดส่วนลงไป สองเกลอนะคะ สองเกลอ เพราะว่าเราพริกไทยเนี่ยเราทำต่างหาก สองเกลอเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สองช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ สองโต๊ะพูนๆ แล้วก็มีขิงแก่นะคะ หนึ่งช้อน ช้อนโต๊ะนะคะ โดยรวมหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่ง ค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ สองช้อน ใส่หอมๆนิดนึง แล้วก็มีผงพะโล้นะคะ ผงพะโล้ ผงพะโล้ก็ประมาณสองช้อนเช่นเดียวกันนะคะ สองช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้อยู่ที่สามช้อนโต๊ะ พูนๆ จะออกหวานเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่เป็นพวกซอสปรุงรส มีน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยสามช้อน ตอนนี้ความเค็มนะคะก็จะได้มาจากตรงนี้นะคะตอนนี้เกลือเรายังไม่ยังไม่พูดถึงนะคะเราจะใส่ซอสพวกนี้ก่อน แล้วก็ซีอิ๊วดำ วันนี้เราใช้ซีอิ๊วดำ เราที่บ้านเรามีแบบ เค็มนะคะซีอิ๊วดำนี่ จะเพิ่มสีไม่ให้สีแดงเขาเข้มก็จะเอาดำไปตัดนะคะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ความเค็มเหมือนกันซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหนึ่ง สองช้อน น้ำมันงานะคะขาดไม่ได้ถ้าทำ ถ้าเราไม่มีน้ำมันงาก็ไม่เป็นไรนะคะบางคนไม่ชอบนะคะใส่ไปที่ สองช้อน สามช้อนหอมๆหน่อยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊ว อันนี้เป็นซอสปรุงรสฝา ฝาเขียว ซอสปรุงรสใช้สามช้อนนะคะ ซอสต่างๆที่วันนี้เราใส่นะคะค่อนข้างมีรสเค็มทุกทุกตัวนะคะเกลือเราไม่แทบไม่ต้องใส่เลยค่ะ ค่ะสามช้อน ที่ตวงวันนี้นะคะเป็นสัดส่วนที่หมูเรามีน้ำหนักที่ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ตัวที่ทำให้หมูแดงเราตัวนี้ เวลาเราอบแล้วมีความเงาเราต้องใช้น้ำมันพืชนะคะช่วยลงไปสักช้อนหนึ่ง เมื่อกี้น้ำมันงาก็มีแล้วนะคะก็มีน้ำมันพืชอีกนิดนึง ตบท้ายด้วยน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งตัวนี้เพิ่มความหวานเมื่อกี้เราใช้น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะคะเราเพิ่มน้ำผึ้งบางสูตรเขาบอกว่าหมูอบ น้ำผึ้งเนี่ยค่ะที่เขา เพิ่มความอร่อยลงไปเนาะ สักสองช้อน ค่ะน้ำผึ้งตัวนี้ก็เพิ่มความหวานแต่น้ำผึ้งจริงๆแล้วไม่หวานเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้นะคะเราต่อไปนะคะเดี๋ยวเราใช้มือเนี่ยขยำลงไปเลยค่ะ ในระหว่างนี้นะคะเห็นไหมคะสียังไม่ออกสี แดงเพราะเราเออ เดี๋ยวเราจะต้องใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะเดี๋ยวเรา ข้าวหมูก่อนค่ะ วันนี้เราทำหมูแดงนะคะจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ต้องการสีสันนะคะตรงนี้เราพอแล้วค่ะแล้วก็สามารถนำไปอบได้แต่นี้เราขอสีสันนิดนึงโดยใช้สีผสมอาหารชนิดผงนะคะใส่ลงไปวันนี้ หมูเราประมาณนี้ก็ใช้สีประมาณนี้นะคะ วันนี้เราไม่ใช่สีแดงแป๊ดนะคะเราใช้แค่สี ส้มแดงค่ะ ค่ะสีออกแล้วค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าวันนี้เราทำค่อนข้างที่หมูเราจะเยิ้มนิดนึงแล้วก็มีความฉ่ำ เดี๋ยวตรงนี้นะคะวันนี้เราจะทำหมูแดง สูตรที่ทุกคนทำได้นะคะ โดยการนำหมูแดงที่เราหมักเนี่ยนะคะเราต้องไปหมักทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณสองหรือสามชั่วโมงอยู่ที่เรานะคะก็ซีลแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้หรือถ้าเราทำกลางคืนเราก็หมักไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะแล้วก็มาทำตอนเช้าสำหรับวันนี้นะคะเราจะหมักอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมง ให้เขาเข้าเนื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้กระทะไฟฟ้าหรือกระทะทั่วไปเนี่ยนะคะเป็นตัวที่จะทำให้หมูสุกหลังจากนั้นถ้าใครต้องการอบหรือเอาไปย่างก็เอาไปย่างต่อก็ได้ความหอมของหมูแดงค่ะดังนั้นเราสองขั้นตอนถ้าบางบ้านทำตัวนี้โดยใช้กระทะแล้วก็จบเลยก็ได้หลังจากนั้นมันจะมีน้ำเหลืออยู่นะคะเราก็เอาไปทำน้ำหมูแดงเพื่อเป็นตัวราดข้าวหมูแดงต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะผ่านมาแล้วสองชั่วโมงนะคะ หมูเราจะค่อนข้างหอม หอมน้ำมันงาแล้วก็พวกเครื่องเทศต่างๆนะคะเดี๋ยววันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะที่ทำอย่างนี้ก็จะบอกท่านผู้ชมว่า เราทำแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บนะคะเก็บยังไงคะเก็บทั้งหมูดิบที่เราหมักไว้เนี่ยนะคะเก็บเพื่อที่จะไว้ทำวันข้างหน้าค่ะ เราเราเก็บทั้งซอสเลยนะคะ สมมุติว่าวันนี้แขกมาหรือว่ามีญาติพี่น้องมาสักประมาณ สิบท่านเนาะสิบท่าน ค่ะ อันนี้เราก็จะเก็บเลยค่ะ มัดปากถุงแล้วกลับแล้วไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะช่องแข็งเลยค่ะ เราจะทำอาทิตย์ไหนสัปดาห์ไหนหรือเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะก็หยิบขึ้นมาทำใหม่ได้ ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปใส่ช่องฟรีซไว้ หลังจากที่เราเก็บไปครึ่งนึงนะคะตอนนี้นะคะก็จะเหลือทั้งน้ำทั้งหมูแดงนะคะเราเทใส่ในกระทะเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำเทใส่ลงไปนิดนึงค่ะเพื่อล้างเนาะ วันนี้นะคะ ที่เราทำหมูแดง เราอาจจะแผงสูตรหรือแผงวิธีการทำนิดนึงถ้าหมูแดงตามร้านที่เขาขายหมูแดงทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะอบ ในเตาถ่านหรือ อบตู้ใหญ่ๆนะคะแต่วันนี้ เราทำให้เห็นว่าบ้านไหนไม่มีเตาอบเราสามเราสามารถทำหมูแดงกับกระทะได้นะคะ ใช้วิธีตุ๋นนะคะบิดฝานะแล้วก็ เปิดไฟ ตุ๋นจนสุกอะค่ะ ตอนนี้นะคะหมูเราก็เดือดแล้วดูกันนิดนึงนะคะว่าตอนที่เราตุ๋นหมูแดงเนี่ยนะคะ เขาเริ่มสุกแต่เราจะทำจนน้ำเขาค่อนข้างเหนียวเลยนะคะอย่างนี้นะคะ ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำพริกดองก่อนนะคะปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ค่ะการทำพริกดองนะคะก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อ ดองพริกให้เขา พริกที่ใช้นะคะจะเป็นพริก สีเขียวและสีส้มจะมีความสวยงามนะคะ โดยการนำมาหั่นเป็น แว่นๆนะคะ อันนี้คือน้ำส้มนะคะที่เราใส่เมื่อสักครู่ เราดองทั้งเม็ดเลยนะคะพริกอ่อนที่ มีสีเขียวเนี่ยค่ะ เม็ดเขาจะยังไม่สุก จะไม่มีสีดำค่ะแล้วก็ผสมด้วยสีเหลือง เวลาทานหมูแดงนะคะ นิยม ตักพริกส้มพริกดองน้ำส้มเนี่ยนะคะใส่ในข้าวหมูแดงแล้วก็ทานเพื่อแก้เลี่ยนเวลาเราทานหมูแดงแล้วก็น้ำที่เขาค่อนข้างที่จะรสจัดนะคะก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการตัด จากนั้นก็เพิ่มน้ำส้มลงไปอีกนิดนึงนะน้ำส้มที่ใช้จะเป็นพวกอสรหรือน้ำส้ม กลั่นได้ทุกยี่ห้อนะคะ ค่ะเพิ่มลงไปให้ท่วมพริก ทีนี้เราก็จะมีตัว ต้นหอมที่เราล้างนะคะ ต้นหอมนี่ก็เวลา เราจะทานเนี่ยเราก็เป็นตัวที่แนมแล้วก็แช่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ทำพริกดองเตรียมพร้อมนะคะเพื่อเราจะทานข้าวหมูแดง ระหว่างนี้เราก็ดูอีกรอบนึง เพื่อให้รู้ว่าข้างล่างเขาไม่ไหม้นะ กลับทางให้เขาสุก ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมกลิ่นของ หมูแดงหอมหวนมากเลยค่ะ ค่ะหมูแดงนะคะที่เราจะทานกับข้าวหมูแดง หลังจากที่เราทำน้ำส้มแล้วไปหนึ่งตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำซีอิ๊วดำกับพริกดองด้วยนะคะ ก็โดยใช้ซีอิ๊วดำเทลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วดำอันนี้จะมีรสหวานนะคะแล้วก็ เติมน้ำส้มลงไปนิดนึงค่ะ ใช้กะเอานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง เพราะซีอิ๊วหวานมันจะมีรสหวานซีอิ๊วดำหวาน นะคะ แล้วก็ตัดน้ำตาลสักหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะลงไปเพื่อ น้ำตาล โตนดที่เรามี ค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวพริก ใส่ลงไป ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะก็จะได้ หมูแดงที่น้ำแห้งประมาณนี้เลยอะค่ะขลุกขลิกเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเอาหมูแดงเนี่ยนะคะที่มีความเยิ้มแล้วก็มีน้ำหมูแดงเนี่ยเอาไปอบในเตาอบอีกทีนึงค่ะสำหรับบ้านที่มีเตาอบนะคะก็แนะนำแนะนำนะคะให้ไปอบให้มีความหอม หรือจะจุดเตาถ่านไปปิ้งก็ได้ค่ะก็ปิ้งให้เขาหอมนะคะจริงๆแล้วสุกแล้วนะคะแต่ทำขั้นตอนให้รู้สึกว่ามันมีสีเกรียมหรือสีการอบ อีกสักเล็กน้อยนะคะหรือว่าถ้าบางบ้านไม่มีเตาอบนะคะสามารถ ทำให้ตรงนี้แห้งในกระทะได้เลยนะคะก็ใช้ได้เลยค่ะค่ะหลังจากนี้เราจะไปอบกันนะคะอบที่ไฟบนอย่างเดียวนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ ค่ะเตาเราจะมีนะคะก็อยู่ที่ไฟบนตัวเดียวนะคะเราต้องการความเกรียมแล้วก็อบอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะอบสักประมาณสิบนาทีค่ะ ท่านผู้ชมคะการทำหมูแดงวันนี้เราก็อยู่ในระหว่างการอบนะคะ หมูแดงที่ทำในวันนี้สามารถทำเป็นข้าวหมูแดงนะคะเดี๋ยวเราจะ เพิ่มน้ำซอสของหมูแดงหลังจากที่เราเอาหมูขึ้นไปอบแล้วจะเหลือน้ำซอสที่หลงเหลืออยู่ในกระทะนะคะอันนี้เราก็เพิ่มเติมโดยการเติมน้ำน้ำเปล่าลงไปนะคะถ้าบ้านใครมีน้ำสต๊อกไก่สต๊อกหมูใช้ได้เลยนะคะก็เติมไปพอประมาณ ค่ะ ตรงนี้เราอย่าทิ้งนะคะตรงนี้เป็นความหอมของน้ำสต๊อก หมูแดงทีเดียวเลย ค่ะ เดี๋ยวเราปรุงให้เสร็จก่อนนะคะ ตัวที่ทำให้เกิดความเหนียวคือแป้งมันนะคะแป้งมันหรือแป้งข้าวโพด อันนี้เราทำใส่น้ำตั้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยตักใส่ เราไม่ได้ใส่หมดนี้นะคะเราใส่พอประมาณ ค่ะตั้งไว้เพื่อให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ เมื่อเติมน้ำแล้วนะคะก็ตอนนี้ปรุงรสเลยค่ะใส่ซีอิ๊ว ฝาเขียวลงไป ตอนนี้เราใช้กะนะคะความเค็มมันอยู่ที่น้ำ สต๊อกหมูที่เป็นหมูแดงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย แต่น้ำมันหอยสักประมาณสองช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอมนะคะท่านผู้ชมเราจะมีผง หมูแดงที่เราซื้อมานะคะ ในห้างเราจะมีขายนะคะเป็นผงหมูแดงวันนี้เรา หลังจากที่เรามีน้ำหมูแดงที่เราหมักหมูแดงเราก็อบเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีค้างอยู่ทีนี้ความหอมที่เราจะทำน้ำหมูแดงไม่พอนะคะเราเติมผงหมูแดงลงไปเพิ่ม นะคะ เพิ่มกลิ่นหอมของน้ำค่ะ แล้วก็เติม น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณช้อนนึงก่อนนะคะช้อนครึ่งค่ะ เพื่อความ กลมกล่อม เดี๋ยวเราใช้ชิมเอานะคะว่ารสจะออก หวานและเค็ม ถ้าบางบ้านชอบหวานนำก็ใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มนะคะถ้าบางบ้านต้องการความเค็มก็หนักไปทางซีอิ๊ว อีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำให้ใส่ก็คืองาที่เราไป คั่วแล้วหอมแล้วนะคะใส่ลงไปด้วย ค่ะ พอน้ำเดือดนะคะอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ น้ำเราข้นก็คือแป้งข้าวโพดหรือแป้งมัน นะคะอันนี้เราทำน้ำเตรียมไว้ ขอใส่นมสดไปสักสองช้อนนะคะ เพิ่มความข้น และความมันนะคะ ตอนที่เราจะใส่แป้งมันนะคะขอให้น้ำเนี่ยเดือดก่อนแล้วเราถึงจะตักใส่แล้วน้ำเขาจะใสอะค่ะ แต่เรารีบคนนะคะเขาจะหนืด เราใช้เช็คเอานะคะว่าความหนืดเราพอหรือยัง ถ้ายังก็เติมเพิ่ม อันนี้เราเคี่ยวต่อสักพักหนึ่งนะคะให้เขาเข้ากัน ในระหว่างนี้เราเช็คด้วยว่าน้ำเราหนืดหรือยัง ลักษณะน้ำหมูแดงนะคะว่าเราใส่แป้ง ข้าวโพดหรือแป้งมันลงไปแล้วตอนเดือดนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเขาจะมีความหนืดๆนิดนึงค่ะอันนี้สุกแล้วนะคะ เราชิมรสชาติแล้วนะคะก็จะออก หวานแล้วก็เค็ม กลมกล่อมค่ะ พอเริ่มเย็นนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นหมูแดงกันนะคะ วันนี้เราเตรียมข้าวแล้วก็บะหมี่ไว้เดี๋ยวมาหั่นตกแต่งจานกันนะคะหลังจากที่เราทำหมูแดงเสร็จ เราหั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมทำหมูแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำหมูแดงให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแถมในการตกแต่งจานเป็นข้าวหมูแดงให้ให้ดูอีกด้วยนะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะสามารถติดตามหรือชมย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook Fanpage ตลาดนัดอาชีพอิ่มเกษตรของเรานะคะแล้วก็ YouTube ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาตินะคะรายการของเรามีทุกวันอังคารบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ จะมีหมุนเวียนกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์เกษตรแล้วก็อาหารนะคะอาหารก็จะมีทั้งหวานและคาวค่ะสำหรับวันนี้นะเป็นอาหารคาวตามคำเรียกร้องของผู้ชมนะคะ คราวหน้าจะเป็นอะไรนะคะติดตามชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ